สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับ กับพัดลมติดผนังครับยี่ห้อฮาตารินะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ พี่ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับและท่านผู้สนใจทุกท่านนะครับ ที่กำลัง ว่า เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับประเภทหม้อหุงข้าวในบ้านของท่านนะครับมีอาการเสียก็สามารถดูเป็นแนวทาง นำกลับ ไปซ่อมแซมเองได้นะครับผม ก็หม้อหุงข้าวรุ่นนี้ก็นะครับ เป็นของยี่ห้อแบรนด์ชั้นนำนะครับอิเล็กโทรลักซ์นะครับผมเป็นอุ่นทิพย์นะครับผม เป็นระบบอุ่นทิพย์นะครับด้านในก็จะเป็น เคลือบเทฟลอนนะครับผม ประโยชน์ของหม้อตัวนี้ก็ข้าวไม่ติดหม้อครับทำความสะอาดง่ายนะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับอย่าใช้ฝอยขัดหม้อขัดเป็นรอยนะฮะ เรามาดูมาชมกันครับว่าที่ลูกค้ายกมาให้ซ่อมบอกว่าไฟไม่เข้านะครับก็มา เรามาเสียบปลั๊กดูนะครับ <coughs> ครับเสียบปลั๊กดูนะครับ ง่ายๆครับซ่อมหม้อหุงข้าวไม่ยากนะฮะ เสียบปลั๊ก เรียบร้อยนะครับ กดดูนะครับ ไม่เข้าจริงครับ <coughs> ไฟไม่เข้าก็ไม่ยากนะครับ หาตัวเสียได้ง่ายมากครับทำยังไงก็ได้ครับถ้าให้ไฟมันเข้าอ่ะนะครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้ไฟมันเข้ามาครับมาติดตามรับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับผมเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับผมก็ฝึกหัดวิชาไปเรื่อยๆนะครับฝึกฝีมือไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราร่ำเรียนมาทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าเราไม่ได้เอามาปฏิบัติใช้ก็เดี๋ยวก็จะลืมไปนะครับก็ ค่อยๆสะสมประสบการณ์นะครับฝึกฝนฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็ติดตามรับชมเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ได้แกะนะครับแกะฝา ฐานออกนะครับ ซ่อมหม้อหุงข้าวนี่ก็เหมือนซ่อมพัดลมนะครับง่ายๆนะครับ ไฟไม่เข้าก่อนนะครับให้เช็คดูฟิวส์นะครับเทอร์โมฟิวส์นะครับ เวลาหุงข้าวแล้ว ข้าวไม่สุกก็ให้ดูก้นหม้อนะครับ ให้ดูก้นหม้อนะครับ ถ้าข้าวไม่สุกไม่สม่ำเสมอก็ดูก้นหม้อ ก้นหม้อ มันมีรอยขรุขระ มีรอยบุบไหมครับ อันนั้นก็คือหุงข้าวไม่สุกนะครับ สุกไม่ทั่วถึงนะครับสุกไม่ทั่วถึง ก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าไฟไม่เข้าก็ให้ตรวจเช็คเทอร์โมฟิวส์นะครับ ถ้าไฟเข้าแล้วไม่ร้อนก็ให้เช็คดูนะครับ ตัว ขดลวดทำความร้อนนี่แหละครับ บางทีมันขาดข้างใน มันก็ใช้งานไม่ได้ก็ ต้องทิ้งอย่างเดียวนะครับ มันไม่มี มันเปลี่ยนไม่ได้ครับ มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องทิ้งอย่างเดียว แล้วก็ มันจะมีตัวนะครับ ตรวจสอบอุณหภูมินะครับ เทอร์โมสตัทครับ อยู่ข้างในแล้วนะครับ มองไม่เห็น มันมืดนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ก็ วันนี้ก็มีนะครับ มีงานซ่อมหม้อข้าวมาเป็นงานแรกนะครับเนาะ งานง่ายๆก่อนนะครับ งานยากๆเราต้องเอาไว้ที่หลังนะครับ เราต้องปิดงานง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คกันเลยนะครับ ฟิวส์มันจะอยู่ในนี้นะครับเนี่ย ไอ้ตรง ขาวๆนะครับ ไม่ยากนะครับ มาแกะเลย ลุยเลยนะครับ เฮ้ย แกะออกมา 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 โอ้ย ไขควงขันไม่ได้ เดี๋ยวหาไขควงใหม่นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามตลอดเลยมานะครับ ที่ไม่ทิ้งกันนะครับเนาะ นี่แหละครับ เทอร์โมฟิวส์จะอยู่ข้างในนะครับ ไฟไม่เข้าก็เช็คเทอร์โมฟิวส์นี่แหละ ว่าเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้มันช่วยรักษา ขดลวดแผ่นความร้อนตัวนี้นะ รถเยอะครับบ้านผมอ่ะ เยอะ เยอะ เยอะจริงๆรถ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะครับ งานง่ายๆนะครับ งานง่ายๆ ซ่อมเองได้เลยนะครับผม พ่อบ้านแม่บ้านทุกท่านนะครับ ซ่อมเองได้เลยนะครับ ซ่อมแป๊บเดียวก็ได้ตังค์แล้วครับเนี่ย นี่ฮะ อยู่ในนี้แหละฟิว นี่ครับฟิวเห็นไหมฮะ นี่แหละ ที่ปลายไขควงผมชี้นะครับ ตัวนี้เป็นสะพานไฟนะครับ ถ้า หม้อร้อนเกิน มันจะมีเทอร์โมสตัทอีกตัวหนึ่งครับคอย ตัวนั้น คอยตรวจสอบนะครับทำให้ รุ่นนี้มันเป็นหม้อข้าวอุ่นทิพย์นะครับ มันก็จะทำให้หม้ออุ่นตลอดนะครับตัวตรวจสอบ อุณหภูมิให้อุ่นตลอดนะครับเป็นอุ่นทิพย์นะครับ ส่วนตัวนี้เวลา หม้อหุงข้าวไอแผ่นความร้อนนะครับด้านในเนี่ย อุณหภูมิมันสูงเกินนะครับตัวนี้ก็จะตัดนะครับ ตัดให้มันจะขาดเองเลยนะครับ มันจะ safety นะครับไม่ให้ฮีตเตอร์แผ่นความร้อนตัวนี้โก่งงอละลายนะครับผมประโยชน์ของฟิวส์ตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่หลายประเภทนะครับฟิวส์นะครับมีฟิวส์แก้วมีเทอร์โมฟิวส์นะครับ ก็ ถ้ามีมิเตอร์ก็ให้ตั้งปุ๊บนะครับ R คูณ 1เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับ R คูณ 1นะครับ 0 โอห์ม 0 โอห์มครับ หมุนปรับให้เป็น0นะครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องใช้มิเตอร์ราคาแพงครับ 200-300 ก็ใช้งานได้ครับแต่ต้องอยู่ที่ประสบการณ์ของเราด้วยนะฮะอันนี้ผมซื้อมา300กว่านิดๆนะครับของ Blue นะฮะใช้ดีนะครับเข็มนิ่งตัวนี้ มิเตอร์ตัวนี้ใช้ดีนะครับ นิ่งเข็มนิ่งเข็มไม่กระดิกเลยนะครับผม เวลาเรา วัดอุปกรณ์หรือว่าแตะนะครับถ้าเป็นบาง ราคาถูกๆถ้าเทียบกับรุ่นนี้กับมิเตอร์สีน้ำเงินบลูเนี่ยฮะ สู้ตัวนี้ไม่ได้ครับที่ผมใช้มานะครับตัวนี้ประหยัดเงินด้วยแล้วก็ใช้ดีด้วยนะครับ ลองวัด นี่ครับมันไม่ขึ้นนะฮะมันฟิวมันขาด นี่ครับ ถ้าขึ้นเข็มมันจะกระดิกมันจะขึ้นมาตรงศูนย์นี้เลยนะครับเหมือนช็อตนะครับ แต่อันนี้ฟิวขาดแล้วนะ ฟิวขาดแล้วก็เปลี่ยนฟิวก็ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเปลี่ยนฟิวก็ใช้ได้เลยนะครับ ฟิวตัวนี้ค่าเท่าไหร่เนี่ย ฟิวตัวนี้ 172 องศานะครับทนความร้อนถึงได้ ทนความร้อนได้ถึง172องศาเดี๋ยวผมต้องหาฟิวส์มาทดแทนนะครับถ้าไม่มี172องศาก็ให้ใช้175องศาก็ได้180องศาก็ใช้ได้นะครับให้มันค่ามันใกล้เคียงนะครับอย่าเอามากเกินไปหรืออย่าเอาน้อยนะครับผม มากหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมหาอะไรก่อนนะครับผม ครับตอนนี้ก็ หามาได้แล้วนะครับ ขอโทษทีนะครับภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะมันเป็นตอนกลางคืนนะครับผมตอนกลางคืนนะครับเพิ่งเลิกงานมานะครับผม นี่ครับได้มาแล้วครับ ขนาด10แอมป์นะครับ ทนองศาได้ถึง184องศานะครับผมตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราเอาค่าเดิมนะครับ มันหาไม่ได้มันออกมาจากโรงงานนะครับ ที่เขาใส่มามันจะเป็น172องศานะครับ เรามาดูขนาดแอมป์นะครับ ขนาดแอมป์เท่ากันไหม10แอมป์เท่ากันครับผม ใส่ได้นะครับผม ใส่ได้นะครับนี่ก็ เรามาวัดดูนะครับวัดดูกับ นะครับ ตัวเสียกับตัวไม่เสียนะฮะ ตัวเสียนะฮะ ตัวเสีย ส่วนตัวนี้ ผมหามานะครับ ซื้อมาใส่ใหม่ เห็นไหมฮะเข็มมันก็จะขึ้น ครับมันจะชี้ที่0โอห์มเลยนะครับผม สลับสายวัด เห็นไหมฮะดีตัวนี้ มา เปลี่ยนกันเลยนะครับผม เปลี่ยนกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็จะใช้การ ถ้าใช้แบบหนีบ มันคงจะลำบาก ใช้เป็นต่อไปเลยครับเนาะ ใช้เป็นต่อตัดตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวผม เสียบหัวแรงแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้ผมก็ตัด ตัวเก่าออกก่อนนะครับ แล้วก็จะ เอาตัวใหม่ ใส่เข้าไปแทนนะครับ รอหัวแรงร้อนนะครับตอนนี้หัวแรงเพิ่งเสียบนะครับ ที่เชียงใหม่หนาวมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ช่วงตอนนี้กี่ทุ่มเนี่ย รู้สึกว่าจะทุ่ม นิดๆนะครับ ก็ยังไม่ดึกนะครับเนาะ อากาศเริ่มเย็นนะครับ อากาศเริ่มเย็นลงมานะฮะ นี่เป็นสวิตช์ อะไรเนี่ย สวิตช์ตัวนี้ ไฟเข้านี้ ออกนี้ ออกไปหาขดลวดนะครับ แล้วก็ออกไปหาเทอร์โมส ออกไปหา ออกไปหา เป็น LED นะครับ ไฟสถานะ warm นะครับผม สวิตช์ตัวนี้นะฮะ ตัวสีดำๆนี่นะครับ โอเค น่าจะร้อนแล้วนะครับ ร้อนแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซ่อมหม้อหุงข้าวนี่ง่ายนะครับ เหมือนพัดลมครับ ง่ายเหมือนกัน เหมือนพัดลมนะครับ ตอนเป็นช่างใหม่ๆผมยังซ่อมไม่เป็นนะครับหม้อหุงข้าวอะ ตอน เป็นช่างฝึกหัดนะฮะ ซ่อมไม่เป็น จริงๆนะ ก็ศึกษาเรื่อยมาครับโอ้สมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มี YouTube นะฮะ ไม่มีจริงนะตอนสมัยก่อน ทุกวันนี้มันง่ายนะเนาะ อะไรเสียก็ค้นหาใน YouTube ใน Google ได้เลยนะฮะ แต่ก่อนนี้ไม่มีนะ แต่ก่อนนี้ อาศัย ไปฝึกงานนะครับ ฝึกงานกับ ลูกพี่นะครับเนาะ ลูกพี่เขาก็ให้วิชามานะครับ ได้วิชามาก็ ใช้ประสบการณ์บ้าง แล้วก็ถ้าไม่รู้อะไรก็ ถามอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็ บอกมาอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ แก้ตรงนั้นตรงนั้นนะครับ ก็จำไว้ แต่มันก็ต้องรู้นะครับ รู้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้ทำงานแบบไหน ทำงานอย่างไรนะครับ ทำงานแล้ว เวลามันเสีย โอ้ยร้อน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  เวลามันเสียเราจะรู้ได้ไงว่ามันเสียนะครับ เราก็ต้อง ทุกอย่างมันก็ต้อง เล่าเรียนมานะครับเนาะ ถ้าไม่เล่าเรียนเราก็จะไม่รู้นะครับ ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะครับ แต่ก่อนก็ จะซ่อมอะไร ทีหนึ่งนี่ คิดอยู่จะซ่อมได้ไหมน้อนะประมาณคิดอยู่แบบนี้นะฮะ อย่างรุ่นทีวีจอแบนจอแก้วของ Sony Vega ออกใหม่นะฮะผมยังไม่กล้า รับซ่อมเลยฮะ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะครับมันเปลี่ยนแค่ ดีไซน์แล้วก็ รูปทรงครับเนาะ แต่ก่อนผมเรียน ไอ้ นี่นะฮะเรียน ซ่อมทีวีจอนูน เป็นของ National ครับ National พวกพานาพวกนี้ครับ National Panasonic แต่ทุกวันนี้มันพัฒนามานะครับพัฒนามา เป็น IC ชิป IC เป็น R ชิป คือทุกอย่างจะเป็นชิปหมดครับเป็น ชิป ไมโครโปรเซสเซอร์พวกนี้นะฮะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับเนาะ ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะฮะ ก็ เริ่มประกอบ นานแล้วเนี่ย โมอยู่นาน ครับผมตัวนี้ผมก็ได้ใส่ฟิวส์เรียบร้อยใส่ฟิวส์เรียบร้อยแล้วนะฮะใส่ฟิวส์เรียบร้อยแล้ว ก็ลองมาเสียบปลั๊กดูนะครับก่อนที่เราจะ ปิดฝานะครับเพราะว่ามันไม่มีน็อตนะครับ มันค่อนข้างจะเอาออกมายากนะครับ ก็จะลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่าไฟเข้าหรือยัง เสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กกดดูนะครับเห็นไหมฮะ ไฟติดแล้วนะครับเห็นไหม ไฟเข้าแล้วนะครับผมเดี๋ยว ผมจะประกอบแล้วก็ จะลอง ต้มน้ำดูนะครับเนาะต้มน้ำดู ครับ มาทีนี้เราก็มาลองทดสอบกันเลยครับ ว่ามันยังได้ โอเคไหม ครับเสียบปลั๊กปุ๊บเดี๋ยวผมเอาน้ำก่อน ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ ลืมเสียบปลั๊ก แม่ลืมเสียบปลั๊ก นี่ ในขณะเสียบปลั๊กรอก็ปิดกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เดือด แล้วนะครับ อุ้ยร้อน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  ครับ เดือดแล้วนะฮะ ก็นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อ ทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ที่มีประโยชน์มีสาระต่อไปนะครับเพื่อเอาไปแก้ไข เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของตัวของทุกท่านเองนะครับที่สนอกสนใจนะครับส่วนท่านที่นะครับรู้อยู่แล้วนะครับเป็นพี่ช่างที่เข้ามาให้กำลังใจก็ขออนุญาตนะครับผม ก็ขออนุญาต เผยแพร่ความรู้นะครับแก่ สาธารณชนนะครับเนาะที่ ยังพ่อบ้านแม่บ้านที่ยังไม่รู้นะครับ ประสบเจอปัญหานะครับหม้อหุงข้าวไฟไม่เข้านะครับ ก็แก้ไขตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับทั้งเก่าและใหม่นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ขอขอบคุณนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับเครื่อง อุ่นทิพย์อิเลคโทรลัคส์นะครับผมก็ได้สำเร็จไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ได้ทดสอบทดลองเครื่องแล้วก็พร้อมที่จะส่งของให้คุณลูกค้านะครับ ก็คิดไม่แพงครับผมคิดแค่100 กว่าบาทนิดๆก็พอนะครับเนาะเพราะว่า ยังไงดีมันก็ไม่แพงนะครับผมคิดไม่แพงเพราะว่ามันต้อง ถ้าเราจะคิดไปประมาณ 300-400 มันก็ไม่สมเหตุสมผลครับเนาะคิดแค่100 กว่าบาทก็พอผมคิด ค่าซ่อมไม่แพงหรอกครับผมอย่างพัดลมผมคิดไม่ถึง100นะ50 บาท60 บาท70 บาท80 บาทก็ดูแต่แล้วแต่อาการแล้วแต่อุปกรณ์อะไรที่เราเปลี่ยนไปนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะครับผมขอบคุณนะครับผมทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ